นี่เป็นเขาท่าเดียว
หน้าอาจารย์มาแล้วที่ผมต้องเล่า
ใจดีกะ
เนี่ยกะลิ้นเนี่ยกะ
นี่แต่เยอะด้วยนะ ทีนี้ก็ย่อยอยู่เลยเนาะ
ครับย่อยเนี่ย
ทำฟีโรโมนนะฮะเพิ่มนะฮะ อันนี้ละออนมาสอนเรื่อง ชีวอนามัย ใช่ไหม
พอหรอพอหรอ
ว่าแล้วกันเนาะ
พอ
กล้วยเน่าเหมือนเดิมเนาะ
ใช่เหมือนเดิม
ได้ยาเดี๋ยวใส่ไฟหนักเดียว
ตายแล้วนี่ เอ้มันอันท่าทางดูดีก็ถ่าแล้วเนาะ
ดูดี
เพราะตอนนั้นมัน ไงอยู่
ไม่อยู่
แต่แนวหู้ละ
ในใจฟื้นเลยเนาะ
ก็ได้ปุ๊บปั๊บมาจะเอาดีกำเดิมได้นะ
ได้ต้องเป็นหลายๆรอบเนาะ
หลายๆรอบ
หลายๆรอบ
นั่นมันมีแต่ ที่ก็มีอะไรหน้าบ้านนี่อ่ะ เที่ยวเขาหลงอ่ะ ตอนนั้นหรอ ใส่ไหนนี่ก็เมื่อกี้เอาใส่ใส่ก่อนเนาะ
ได้ใส่ก่อน
ใส่ก่อนเที่ยวเขาหลงก็
มันหลงนะ
เปิด
เขารักเขาหลงเฮ้ยพึ่งรักพึ่งหลง
บ้านนี้นะ
ผมเป็นยังครับเดี๋ยวใส่
ก็นึกว่าไม้อะ
วันนั้นได้14 ขวด
คนละ14 ขวด
ละครับ
วันนั้นได้14 ขวด
เนาะ มีคนจองนี่จะหลายขวดแล้วเดี๋ยวผมจะเอาซาวก่อน
ได้เงิน30 บาทอ่ะ
ใจรักการเดียวครับ
ข้างนั้นน่ะมันอยู่ข้างล่าง
ใจรักการเดียวกับเราอะครับรักการเดียวกับเราเนาะ ต้องมาเป็นไอ้นั่นก็จะเป็น
ไม่ใช่
ไข่น้ำหัวเนาะ
คือน้ำ
ใสๆคือฟีโรโมนแต่เข้มข้น แต่ข้างในก็ใช้ได้ใช้ได้หมด มันจะอยู่ใน
ขึ้นมากระทบตัวนั้นเย็นมันกระทบตรงนี้
ตัวนี้เป็นการระเหิดเนาะการระเหิดเนาะ
มีใจทางดิจิทัล
เนี่ย
ในการที่จะวาง ความของหาท่านสวัสดิ์เปิดเหมาะสมก็อย่างที่
รถแล้วเนาะ น้อย ฟีโรโมน เอาไฟใส่แหมน้อย
กันการปนเปื้อนของสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ปัญหาสิ่งแวดล้อมทางด้านชีวภาพ คือปัญหาที่ผู้ปฏิบัติงานจะได้รับเชื้อได้แก่เชื้อแบคทีเรีย
เคมีเจ้า ด้านเคมีนี่ก็จะเป็น มีการได้รับสารเคมีที่เกี่ยวกับกลุ่มอาชีพเขาเลี้ยงผึ้งก็ยกตัวอย่างเช่นก็คือ
ดูให้นะครับเนาะอันนี้ฟีโรโมน
บ้านนี่จะเป็นเอาไป
เดี๋ยวจะ มาเจาะตัวนี้นะครับเนาะเนี่ย
เดียวกันเลย
อาจารย์ฮ้อนะ
ครับ
ผมไปซื้อที่ไหน
ซื้อในอินเทอร์เน็ตแต่บ่ดีครับ สู้เนี่ยธรรมดาลาดอย่างเฮานี่แหละแน่นอนสุดละ ถ้าสเปรย์เนี่ยบ่ใครรู้สึกจะบ่ แล้วนะครับ อันนี้เป็นฟีโรโมน อันนี้เป็นหัวเนาะ
แล้วเนาะ
ก็ศอกข้างหัวไหล่แล้วก็ถอยเท้าข้างที่บ่ถนัดไปข้างหลัง อันนี้จะฮ้องว่าเท้านำเท้าตามนะเจ้า ต่อไปก็จะเป็นลุกย่อ นั่งย่อ หลังตรง ไม่ต้องก้มหลังลง ไม่ต้องกลั้นหายใจ ก็คือการที่เฮาย่อลงไปตรงๆ เจ้า ก็ยืนขึ้นไปตรงๆ เจ้า ต่อไปนะเจ้า ก็จะเป็นเดินไปไม่ต้องรีบร้อน ใช้ขาก้าวก่อนแล้วค่อยหมุนตาม ก็คือถ้าเฮายกจากตี้นึ่งไปวางตี้นึ่ง แล้วเฮาจะหมุนตั๋วนะเจ้า หื้อเอาขาไปก่อน แล้วค่อยหมุนตั๋วตาม บ่ดีเอี้ยวตั๋วไปกะทันหัน ก็จะเกิดการบาดเจ็บได้เจ้า เดี๋ยวหื้อเปื้อนลองแหมรอบนะเจ้า เอื้อมตัว แยกขาห่างหัว เท้านำเท้าตาม ลุกย่อ นั่งย่อ หลังตรง ไม่ต้องก้มหลังลง ไม่ต้องกลั้นหายใจ เดินไปไม่ต้องรีบร้อน ใช้ขาก้าวก่อนแล้วค่อยหมุนตาม พอต๋อนวางอะเจ้า เฮาก็ทำย้อนกลับกับต๋อนตี้เฮายกเลยเจ้า ก็คือย่อลงไปตรงๆ แล้วก็เอาวาง เสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวน้องจะบอกข้อดีข้อเสียของแต่ละท่านะเจ้า มันจะมีก๋านเกร็งตรงนี้กับตรงขา ถ้าเยียะไปเมินๆ ก็จะปวด แล้วก็ผลในระยะยาวก็คือจะมีก๋านปวดกระดูกสันหลัง หรือบางคนอาจจะเกิดก๋านบาดเจ็บ เช่นกระดูกสันหลังทรุดก็ได้นะเจ้า ที่ ท่านี้นะเจ้า มันจะมีก๋านลงแรงตี้กล้ามเนื้อขา เฮาจะใช้กล้ามเนื้อขาเป๋นหลัก แล้วก็จะลดแรงกดตี้กระดูกสันหลังได้เจ้า ซึ่งท่ามันอาจจะยุ่งยากสักเล็กน้อยนะเจ้า แต่ว่าถ้าเฮาทำไปบ่อยๆ มันก็จะชินเอง แล้วก็จะจ้วยส่งผลดีในระยะยาว ก็คือจะลดก๋านปวดหลัง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายจากก๋านไปหาหมอได้เจ้า มีป้อคนไหนอยากสาธิตก่อ ป้อๆ แม่ๆ อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปมาแล้ว
อันนี้จะเป๋นแบบสำเร็จรูปเลยเนาะ ตี้จริงในส่วนของบ้านเฮาบ่ค่อยมีเนาะ ผมหาหลายรอบแล้ว จะมีตี้ลำปางกับเจียงฮายนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นขั้นตอนทำนะ นี่จะง่ายนะครับเนาะ สามารถยกระดับได้ คือป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเนี่ยเฮาทำแบบ อันนี้เฮาก็เทเข้าไปเลยนะครับเนาะ ยืนดูได้นะครับเนาะ เอาเด็กๆ ยืนนี่ เดี๋ยวคราวหน้าให้ไปสอนที่โรงเรียน เดี๋ยวอาจารย์ไปอยู่นะครับ อันนี้ก็เทบีบไปเลยครับ บีบทั้งหมดเลยเนาะ
บางคนใหญ่
นะครับ
มานี่ก็ได้นะมาช่วยพี่เขาคน
ช่วยพี่เขาคนก็ได้อ่ะง่ายดีอันนี้นักเรียนก็จะมาช่วยนะครับเนาะ นะครับ
พี่เติมน้ำผึ้งแล้วก็ให้น้องคน
ตอนนี้ครับอันใหม่ครับอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงครับใช้อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งจากของวิไลหอมพญานะครับ ทุกวันนี้เขาเริ่มทำตั้งแต่แปลงโกนผึ้งทุกอย่างเป็นผลิตภัณฑ์ที่จากในชุมชนทุกอย่างนะฮะเนาะ อันนี้ก็ใส่ดีเนาะ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 100 ml
ประมาณ100นะครับ ครับ จะใส่เยอะก็ได้ครับใส่เยอะมันเปลือง
คนเลยครับ
นะครับ
ไปเลย
ที่จริงมันใจได้เขาล้างหน้าได้นะครับเนาะล้างหน้าเขาได้ นะครับ นะครับ เอาคนไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะยังใส่ต่อก็
ไปก็จะเป็น CCM ใส่ก่อน
เอาใส่ต่อครับ
CCM ก็ใส่ทั้งขวดเลย
นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำสบู่ก้อนได้เนาะ มันจะเป็นสบู่ 100% ผสมกับน้ำผึ้งเลย นะครับมันจะเป็นปลอดสารพิษธรรมดาในส่วนของไอ้ก็ผึ้งกับปลอดสารอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าส่วนผึ้งส่วนมากผึ้งจะอยู่ในสถานที่
CCM เมื่อกี้ประมาณ 15 cc
15 cc นะครับ
ที่มากับ
ที่จริงเขาจะเป็นสูตรเขาเป็นชุดแต่เราเพิ่มแค่ น้ำผึ้ง ถ้าเกิดทำมะขามก็ผสมมะขามแค่นั้นเองง่ายมาก
แสดงว่าเราปรับสูตรได้ใช่ไหม
ได้แต่งกลิ่นพวกนี้ได้หมดเลยนะฮะ ทำง่ายไหมครับ ทำไมทำเป็นทำง่ายง่าย
ไอ้นี่หรือเปล่า ต้องยิ้มด้วยนะเดี๋ยวเขาว่าเรา
เอาเทเลยต่อครับ
ต่อไปก็จะเป็นแต่งกลิ่นค่ะจะมี
เอานี้ใส่ไปหน่อยนี่ใส่ไปเลย
หมดเลยเหรอ นิดนึงเนาะ เอาไว้มาแต่งกลิ่นตรงนี้ด้วย
ใส่ครึ่งหนึ่งพอนะครับอันนี้ทดลองนะครับทดลองนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งผสมน้ำตาลนะครับเนี่ยไปซื้อมาเนี่ยนี่เป็นน้ำผึ้งปลอมนะครับเนี่ยนี่พอดีอันนี้เป็นน้ำผึ้งหอมพญานะครับ 100% เลยเนี่ย 100%
ยังมีกลิ่นเลยยัง
อันนี้ก็ค้นไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับอันนี้เขาผสมเขาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำอย่างง่ายนะครับเดี๋ยวเขาจะมาบรรจุภัณฑ์เนาะ เสร็จแล้วครับอันนี้คือทำครีมครับ ทำครีมง่ายมากนะครับ
ทำง่ายกว่าสบู่ก้อนอีกอะ
นะครับ
เด็กๆลองทำสบู่ก้อนแล้วไหม
เราดูว่าสบู่ก้อนของเรากับ
ของเขา
เดี๋ยวจะให้เด็กเด็กนักเรียนทำสบู่ก้อนให้คุณครูดูเนาะเดี๋ยวทำกับพี่เขาดีไหมเพราะว่าเรามีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็เอาผสมน้ำผึ้งลงนะครับ เดี๋ยวเราประดับครับ เดี๋ยวให้คุณครูไปลองล้างมือพอนะครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งเนาะลองดมว่านะครับว่าจะได้ของลองล้างมือหอมก่อน อันนี้นะครับโอ้โหนี่
เนาะ
ใจได้จริงๆล้างหน้าสะดวกกว่าใจนั่นเนาะใจสบู่เนาะ
เออนี่นะ
พกได้สบายนะครับ
นี่สายยางนี่สายยาง
สายยางนะครับเปิดน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวลวกมือนะครับเดี๋ยวจะได้รักษาโรคไหมนะครับตอนนี้นะครับเนาะ นะครับถ้าท่านจะบรรจุภัณฑ์เลยเด้อเดี๋ยวจะฮื้อนอน นะครับ
หมื่นดีดีดี
ดีก็ครับ
ค่ะค่ะ
สรุปเร็วผลิตภัณฑ์ของในห้องพยาจะเพิ่มอย่างนึงคือ ทีมเนี่ยทางร้านนี่จะขายอยู่ข้างบนอย่างที่ผมว่าเนาะนะครับเนาะ
อันนี้พอมือขาวจ๋อเลย
มองงานมา
ที่จริงถ้าซื้อเป็นกิโลก็อย่างง่ายนะครับกิโลนี่เนาะนี่กิโลละ80กว่าเดี๋ยวผมซื้อมาหมดเลย อันนี้สีป๊อกกันนี่
มาละมาละ ใช้หมดนะ
คณะพยาบาลครับ
คณะพยาบาล
มันจะเหนียวเหนียว
อาจารย์นะครับอันนี้เนาะ
มันเลยออกเหลืองๆได้หรอ มือเท้าใส่นั่นไปเห็นกันงาม
เอาใส่ผมก็ปหลวงซักมาดูเนาะใส่ผมก็
น้ำเพิ่มก็แล้วกันสอง
เราจะเอาสีมันเนี่ยก็
สีน้อย
ใส่แล้วก็เอาตามสูตรเขาเลย อันนี้เท่าไหร่นะ
100แล้ว
ใส่50บ่
เราลองใส่ดู
ใส่ดู
มันมาสิ
ทดลองดูอันนี้เราทดลอง
ทดลองนี่เหลียงแล้วนะครับ
ใส่แล้วก็ดี
นี่เป็นสบู่นี่เขาบอกว่าแจกกันได้เยอะตอนนี้เนาะสบู่เนี่ย
นี่สบู่ก้อน
สบู่ก้อน
เลือกคนนี่
ผลพออันนี้สีเขาลองเลย
ต้องแก้คนลองกัน ทำกันนะ
เห็นแล้ว
ทำกันจะก่อน
เดี๋ยวโกนวัดกันแล้วเหรอ
ทำกิจกรรม เพื่อไม่ให้เกิดเวลาว่างค่ะจะช่วยในการลดความหวาเหวและความเหงาเพิ่มได้ค่ะ
มาแพ้ปลาล้ม
เอาขวดมาเปิด
นี่แบ่งกันแล้วเนาะแล้วเนาะ
โอ้นัก
ถ้าจะบอดีจะได้พอเนาะ ต่อมือมันได้
มาแล้วต่อมือไปแก้วคะแนนแล้ว ต่อมือแล้ว
เปิดล้ม
กินไว้
เปิดดิ
ผสม